ใช่
เช้า
เราเสนอโจทย์เรา
ต่อเลย
ต้องลุกเลย
โชคดีเลยทัน
เดี๋ยว
สนุกมากยุคพวกนี้นะ
ที่ไม่หก
ยอดเลยนะเกษตร
เอาสองสามโจทย์นี่ครับเอาสองสามโจทย์
อ๋อ
โดนฟันมาไป
หาหมอแต่ยังไงก็แล้วแต่พอจอดปั๊บเนี่ยสีเพี้ยนเลย โดนเคาะไปแล้ว
ไม่ มี
หรือน้องเข็นไปแล้ว
มีตัดกุญแจด้วย
เช่า
ใช่จอดไม่ได้จอดปั๊บต้องล็อกเลย นี่เป็นนิสัยเราคือจอดปั๊บต้องล็อกเลย
เป็น
จอดปั๊บต้องล็อก
ครับ
ถ้าถูกต้องก็ถูกต้อง
เออ
ขี่จักรยาน ซึ่งเราปกติเราขี่คนเดียวไม่เคยมีแฟน พอมีแฟนอยู่ต้องเราลืมตัว พอจะลงเราต้องออกจากออกตีนไป
ใจแปลกนั้น แปลกนั้น
สุดยอด
บรรยากาศจริง
ใจเป็นคนที่
ได้ความได้ความ
นึกออกเลย นึกออกเลยนึกออกเลยจริงจริงจริง ใช่ใช่ซึ่งเหมือนกับเป็นเรื่องแกเป็นเรื่องแก ซึ่งเราข้ามการลงเยอะนะใช่ไหมซึ่งเราใส่บัวซึ่งถ้าเราข้ามไปมันได้ใช่มันนี่เรานัดกับการวางกันเลย
เมื่อไหร่
ๆอัดวิดีโออยู่
พี่เมื่อกี้เตะก้านคออัดวิดีโอไว้ด้วย
เมื่อแรกตัวเองเลย
งานนี้6 โมงเช้ายังไม่จบ จัดต้นลง
อ๋อ ก็คือโต๊ะที่หนึ่งก็ร้านในแชร์อันนี้โต๊ะที่สองก็คือ เออ ก็คือแทนที่เราจะตั้งชื่อโต๊ะก็คือตั้งชื่อสถานที่ใน
ตรงเห็นไหม
ใช่ใช่สามแยกบางแล้ว
เวลาเราขึ้นมานี่ลงมานี่
ในกลุ่มนี้ตึก15ก็ว่าไป
ลืมมาอ้าวลืมมาอีกแล้ว ลืมมาประจำเลยแล้วมาถึงว่าเราทีว่าเอาเราไปว่างไหมพี่วาย พี่วายเราไปว่าง
เอาเท่าไหร่300
ไม่มันได้บาปเลยคนเนี้ยมันได้ถึงเลย
เอา อารมณ์บ้าเลย
จากนั้นกับกิเลสมา
เออ ฉันนั่งกับกิเลสก็ยังของเรา
ครับ
แต่จ้องมัน
ได้ก่อน
มาจากนั้นจริงๆไง
เดี๋ยวตักในการซื้อนะ
มดเส้นสนุกเดียวสามเยกไหมสนุกไหม
เออต้องมีไม้สนุกด้วยพี่
มาแต่ว่าก็จำน้ำที่เอาตัดจ่ายได้เลยโอ้คนตอนนั้นประมาณขวาคืนกันเขากินระบบนี้ใช่ไหมประเภทพวกนี้มีเบี้ยจ่ายก็ต้องไปพึ่งไง หรือมาทำไมอีกอ่ะ เราทำเป็นเสียงเนี่ยเป็นการแสดงละคร
อยู่ไหมถือ